ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนสำหรับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็สิมาเว้าเรื่องราวของ อ่าภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องหอบฝันพี่น้อง ซึ่งเป็นเรื่องราวของการตระเตรียมมาระยะหนึ่งแล้วนะคะสำหรับบอสโจนะคะเพิ่นเองก็ถือว่าจะเป็นผู้เป็นผู้อำนวยการสร้างเป็นภาพยนตร์เด้พี่น้อง เป็นหนังเออเป็นหนังเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นับตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่รู้ว่าเพิ่นจะลำดับแบบใดแต่อยู่ในส่วนของชีวิตของอีหล่าน้อยทั้งหมด พี่น้อง เพิ่นบอกว่าจะมีทั้งเรื่องราวของโศกเศร้าเข้าน้ำตาเออบ่ว่าจะเป็นประเด็นดราม่าบ่ว่าจะเป็นตั้งแต่เข้ามาจนฮอดซุมื้อนี้ นะถือว่าเป็นเรื่องราวของการที่เราจะได้ ลำดับนะคะหรือบางคนบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาตามอีหล่าน้อยช่วงหลัง หรือตามมาแต่ที่แรกๆแล้วจดจำอิหยังได้แน่ บอสโจเพิ่นสินำมาเป็นหนังให้เราเบิ่งพี่น้องโอ้ยสุดยอดอีหลีนะคะคอยรอนะคะต้องบอกว่าถึงมื้อที่เรารอใกล้จะฮอดแล้วอะนะความหมายนะคะ และพร้อมกันนี้ก็คือเพิ่นกำลังจะ ประกาศนะคะเริ่มนะต้องบอกว่าเริ่มเพิ่นจะเริ่มเดือนนี้นะคะพี่น้อง จะเริ่มอ่าถ่ายทำ เดือนนี้นะคะพฤศจิกายนนี้ และที่สำคัญก็คือ เตรียมที่จะเปิดตัวผู้กำกับแล้วพี่น้อง ผู้กำกับเป็นใครยังไงนะคะแต่ว่าผู้อำนวยการสร้างต้องเป็นบอสโจนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะขยี้ใช้คำว่าเพิ่นจะขยี้เราก็ต้องรอเบิ่งว่าเพิ่นจะขยี้แนวใดนะคะ บอกเลยว่าสุดยอด และที่สำคัญเพิ่นจะบ่ได้เอาไปลงสู่โรงสู่จอ นะคะพี่น้องเพิ่นจะเข้าสู่กลุ่มปิดนะคะ อ่าเปิดตัว บอกกล่าวเล่าแจ้งกับพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะพี่น้องให้บอกว่าบอกกันต่อๆออกไปนะคะและที่สำคัญเพิ่นก็ซาวเสียง นะคะพี่น้องว่าควรจะเป็นราคาเท่าใดก็ราคาจับต้องได้เด้พี่น้อง นะคะก็คืออยู่ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือจะเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือจะเอาสองร้อยเก้าคะแนนนะคะอันนี้ก็คือเพิ่นก็โหวตอยู่นะคะสรุปก็สิอยู่ในราคาเกณฑ์นี้นะคะบ่รู้ว่าจะเป็นราคาใดนั่นเองนะคะจั่งใดก็ช่วยกัน นะคะดันๆนะคะพี่น้องอันนี้คือในส่วนที่บอสโจเพิ่นถือว่าทุ่มทุนอีกบ่ก็สิเป็นเรื่องราวของการลงทุน นะคะพี่น้องการที่สิเป็นหนังเรื่องนึงนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะนะคะพี่น้องมันเป็นการ เฮ็ดเป็นฉากหนังนี่ บอกว่าหนังก็คือหนังเนาะพี่น้องเนาะซีรีส์ อ่าต่างๆหรือว่าจะเป็นการเฮ็ด อ่าเป็นหนังละครมันก็ต่างกันนะแต่ตรงนี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์เด้พี่น้อง ในพร้อมวันนี้บอสโจเพิ่นก็ได้บอกว่าจะ อยู่ในเวลาที่หลายกว่าค่ายอ้อ ค่ายอ้อนะคะพี่น้องสำหรับค่ายอ้อ อยู่ในเวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบหกนาที แต่หนังเรื่องหอบฝันของอีหลาน้อยนี่สิเอายาวกว่าไปจักหน่อยว่าซั่น ก็สิให้ไปลงอยู่ที่ชั่วโมงสี่สิบห้านาทีพี่น้อง ไม่ว่าเอาว่าแบบเต็มอิ่มเลยว่าถ้าไปสิได้หลายฉากอยู่ว่าเถาะนะคะพี่น้องนี่คือเพิ่นมาแจ้งเฮาบอกให้กับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนได้รับรู้รับทราบและที่สำคัญการเข้ากลุ่มปิดนี่ก็คือสามารถที่จะเข้าได้ ทั่วโลกเด้แม่นบ่ล่ะพี่น้องก็คือตรงนี้บอกว่าเอาว่าเป็นว่าเป็นบอกกล่าวเล่าแจ้งกันทั่วโลกเลย สิเฮ็ดเป็นหนังเลยพี่น้องนี่แหละคือชีวิตของเด็กน้อยคนหนึ่ง นะคะให้บอกว่าจะเป็นหนัง เดี๋ยวเพิ่นก็บอกว่าเป็นหนังที่จะสื่อถึงความเป็น อีหลาน้อยแบบบ้านๆแบบดิบๆแบบธรรมชาติธรรมชาติ นะคะ คำว่าบ้านๆดิบๆก็คือถ้าเปรียบว่าคำว่าบ้านๆก็คือแบบชาวบ้าน แบบดิบๆก็คือแบบ มาแบบบริสุทธิ์มาแบบบ่ทันได้มีการเจียระไนเออ บ่ทันได้มีการแปรรูปใดๆอะไรประมาณนั้นนะคะคำว่าดิบๆเนาะ ฉะนั้นแล้วก็คือถือว่าเพิ่นจะให้เฮาเพิ่นสิสื่อให้เฮาเห็น ในตรงนี้โอ้ต้องรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาแบบดิบๆมาแบบธรรมชาติเมื่อมาเจียระไนแล้วจะเป็นจั่งใดแบบใดโอ้เพิ่นสิมาลำดับให้เฮาฟังนะคะและที่สำคัญก็คือความยากง่ายจะคืออาจจะรับรู้ในหนังเรื่องนี้ก็ได้นะคะ หลายผู้หลายคนก็จะได้รู้เด้ว่าอีหลาน้อยโด่งดังขึ้นมาได้ด้วยแบบใดยังไงบอสโจเพิ่นก็สิพาเฮ็ดพาสร้างแบบนี้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เพิ่นจะสื่อให้เราเห็น นะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คอยติดตามนะคะพี่น้องต้องคอยติดตามรับชม เป็นหยังจั่งค่อยตั้งชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องหอบฝัน ก็เพราะว่าเพลงที่หลาน้อย ดัง เพลงแรก ก็คือปล่อยแต่ปล่อยออกมานี่หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวเลย นะคะพี่น้องนั่นก็คือเพลงหอบฝัน มาหลังฮ้านนั่นเองนะคะคำว่าหอบฝันก็คือใช้คำว่าหอบฝันมาจากเพลงเรื่องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนี่แหละนะคะพี่น้องถึงได้ตั้งชื่อเรื่องว่าหอบฝัน นะคะพี่น้อง จะเริ่มทำการถ่ายทำก็คือเดือนนี้นะคะแล้วก็รอมื้อที่เพิ่นสิแจ้งว่าจะเปิดกล้องกองถ่ายมื้อใด นะคะก็สิทำพิธีบวงสรวงนะคะนี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวของการเริ่มต้น ที่จะชัดเจนในเร็ววันนี้นะคะส่วนผู้อำนวยการสร้างก็คือบอสโจยมนินทร์นั่นเองนะคะพี่น้องบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องราวที่ เฮาต้องติดตามรอคอยนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการเขียนบทนะคะเพิ่นก็ใช้เวลามาระยะหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ก็บอกว่าครบถ้วนนะคะถึงเวลา ที่เฮารอคอยนะคะพี่น้องมาถึงแล้วนะคะ ซึ่งเป็นหนังของอีหล่าโดยตรงนั่นเองนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะพี่น้องก็คือเพิ่นจะมี อาการ เอิ้นว่าไปฉลองบุญนะคะพี่น้อง เฮ็ดบุญบ้านหนองคูนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของอีหล่าน้อยเองก็คือเพิ่นเฮ็ดบุญกฐิน ซึ่งบางหนึ่งก็ถือว่าเป็นการเลื่อนเพราะว่าฝนตกนะคะพี่น้องก็เลยสิมีการฉลองในคืนนี้คือวันที่สองพฤศจิกายนนะคะให้เขากลุ่มปิดไลฟ์สดได้เลย แต่แน่นอนที่สุดเพิ่นจะกางสองเวทีอยู่เด้พี่น้องทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ อยู่ในราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าคะแนนนะคะพี่น้องเอาตามนั้นนะคะพี่น้องค่อยติดตามรับชมภาพยนตร์เรื่องหอบฝันนะคะพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสุขุสุขคนจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ